ขอเจริญพร อาตมาภาพ พระมนชัย ปัญญาธโร นิสิตปริญญาตรี ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาพระพุทธศาสนา คณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษ นครปฐม วันนี้ขอเสนอหัวข้อธรรม ที่มาในคิหิปฏิบัติ คือธรรมของฆราวาสว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ โดยพอสังเขปดังต่อไปนี้ ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ หมายถึง ประโยชน์ในปัจจุบัน ความสุขในปัจจุบันที่เห็นทันตาในชาตินี้ เป็นหลักธรรมที่อำนวยประโยชน์สุข ขั้น ต้น หรือเรียกว่า โลกิยสุข ความสุขทางโลก มีอยู่สี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง อุทานสัมปทา หมายถึง ความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ประการที่สอง อารักขสัมปทา หมายถึง ความถึงพร้อมด้วยการรักษา ประการที่สาม กัลยาณมิตรตา หมายถึง ความมีเพื่อนเป็นคนดี และประการที่สี่ สมชีวิตา หมายถึง ความเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ ธรรมสี่ประการนี้ ท่านเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าหัวใจเศรษฐี เพราะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติตาม สามารถก่อร่างสร้างตัวจนมีฐานะมั่นคงได้ ดังที่ได้เสนอหัวข้อธรรม ที่มีชื่อว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ โดยพอสังเขปก็มีด้วยประการฉะนี้